หมูปิ้ง บรรยากาศอย่างดีค่ะ วันนี้มาเจอทะเลหมอก สวยงามมากเลยค่ะผาตารุ่ง
ครับ
ไอ้สองคลิป
มากินข้าวพี่น้องกินข้าว
ที่เดิม
กินข้าวผาตารุ่งนะครับกินข้าวผาตารุ่งเด้อ กับบรรยากาศกินข้าวกับผาตารุ่งแซ่บ แซ่บครับแซ่บ กินข้าวครับ พากับพวกมากินข้าวที่ผาตารุ่งนะครับ ไงอ่ะหันหน้าหน่อย หันหน้าหน่อย หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย จริง อะไรไหมลูก ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับยามเช้านะครับแห่งผาตารุ่ง นะครับมาแต่เช้าอีหลีครับนี่ มาเบิ่งทะเลหมอกครับมื้อนี้กาวาทะเลหมอกมันสิมีนะครับมันก็มีอีหลีครับ มาเห็นพอดีเลยนะทะเลหมอก ทะเลหมอกแห่ง อ่ะหนูถือให้พ่อเลยสิถ่ายทางนี้ด้วย นั่นแหละ ทะเลหมอกครับทะเลหมอก ดูครับ ด้านหลังผมครับ นี่ครับ นี่นั่งกินอยู่หน้าผาเลยครับนั่งกินข้าวครับ วันนี้พากันมากินข้าวอยู่ป่าครับ ว่าสิมาหาเห็ดคงสิบ่ได้เห็นเห็ดหรอกครับมื้อนี้ คือจังฝือไอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับแต่ว่ามื้อนี้หมอกดีครับพี่น้อง หมอกสวยเลย เนาะมากินข้าวน้ำกันปะ พี่น้องมานะครับเดี๋ยว เฮากินข้าวน้ำกันนะครับ กินข้าวครับกินข้าว กินข้าวกี้นะพี่น้องกินข้าวกี้นะข้าวกี้
หนูกินอันนี้สิอันนั้นมันแข็ง
ข้าวกี้น้ำเสาครับลิงหมู เดี๋ยวบรรยากาศมากินข้าวครับ กินข้าวอยู่ผาตารุ่งนะครับ ลูก คิดว่าสิมีหมอกครับมื้อนี้ก็มีหมอกอีหลีนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะฝนตกนะครับถ้าฝนตกเราจะเป็นไอเย็นขึ้นมานะครับ
ข้าวหน่อย
นี่ครับนั่งอยู่นี่นี่ไอเย็นผ่านนะครับคือยัง อยู่ว่างน้ำเขียวนี่ เย็นจ่อยๆเลยครับพี่น้อง
มันขึ้นมาอีกแล้ว
นี่หมอกขึ้นมาแล้วครับนี่เบิ่งเอาครับ นั่งกินข้าวเย็นจ่อยๆครับนี่จักโมงเหรอ
7:15
7:15ยังมีหมอกอยู่ครับพี่น้องเมื่อไรมันขึ้นนะครับ อ๋อ กินข้าวต่อครับพี่น้อง ก็ ที่นี่ก็ผาตารุ่งนะครับผาตารุ่ง อยู่ บ้านกวดนะครับ นี่ครับผาตารุ่งอยู่บ้านกรวดนะ อยู่หลังผมก็จะเป็นเนิน ช่องไอเนิน491นะครับหรือว่าช่องโอบก ข้างหลังนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมผมอยู่นะครับก็ติดตามใน คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้กินข้าวกับ ครอบครัวครับอยู่ผาตารุ่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ